สวัสดีครับ ครับตอนนี้ผมกลับจากตัวเมืองอุบลราชธานีนะครับ ผมได้ผ่าน นะครับทางกลับบ้านพอดีนะครับ ข้างหน้าจะเป็นวัดขุมคำ นะครับ เดี๋ยว ผมจะเลี้ยวรถครับ เข้าไปเบิ่งภายในงาน เนาะครับให้ ทุกคนได้เห็นนะครับว่า นะวัดแห่งนี้ครับนั่นก็คือวัดขุมคำ เนาะครับเป็นมืองานประจำปี ของทางวัด
อ่า เบิ่งมาส้มนะครับเนาะก็มีการแสดงหลายๆอย่างนะครับก็คือว่ามี อ่าหมอลำทางเรื่องมีหมอลำที่
ไปกันครับ ผมจะพาทุกคนไปเลาะเบิงบริเวณพื้นที่ของงาน เนาะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้บ่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านขายต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นด้านอาหารการกิน แต่ที่เห็นตอนนี้ครับบริเวณวัด เนาะครับ จุดนี้จะเด่นนะครับ จะมีศาลานะครับกองบุญจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับ ผมจะพาไปเบิ่งอีกจุดครับ นั่นก็คือเนาะครับ จุดสลากการกุศลนะครับ เพื่อการศึกษาโรงเรียนขุมคำวิทยาคารนั่นเองครับ ส่วนอีกจุดอีกด้านนะครับ จุดนี้จะเป็นเวทีของหมอลำนะครับ ทางด้านหมอลำกรนะครับ หมอลำกรประยุกต์นั่นเอง เป็นหน้าที่ของทางด้าน เทอร์โบซาวนะครับสำหรับค่ำคืนนี้
พระสงวน อยากจะสร้างพระพุทธรูปใหญ่สักหนึ่งองค์ ไว้กราบไหว้เดือนสาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด มีนายศรีโกมลศรีเป็นนายช่างก่อสร้าง โดยตั้งชื่อว่า มีตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดปฐมวนาราม ตำบลหนองคันน้ำ เป็นเจ้าคณะตำบลหนองคันน้ำขุมคำสร้างเดิม ทุกๆปี ในวันขึ้นสองค่ำเดือนสาม จะมีงานเทศกาลประจำปี นมัสการพระเจ้าใหญ่ขุนล้นหลาม งานนมัสการ จัดขึ้นเป็นเวลาสามวันสามคืน
ส่วนบริเวณตรงจุดนี้ครับ มีไว้สำหรับตั้งเวทีของหมอลำหมู่นะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าที่ของคณะปฐมบันเทิงศิลป์นะครับสำหรับค่ำคืนของมื้ออื่น แต่สำหรับค่ำคืนนี้ครับเวทีน้อยเวทีใหญ่เป็นของหน้าที่นะครับของด้านหมอลำซิ่ง ตรงจุดนี้จะเป็นเวทีใหญ่ของ เทอร์โบซาวนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ที่จะต้องทำการ แสดง
แต่สมัยบ่มีรถแต่สมัยย่างเอาคนละ หาบหินทรายหาบหินมากอง
สุดท้ายครับก่อนจากกันนะครับ มาจากกันด้วยภาพพื้นที่โล่งนะครับ ที่มีไว้สลับ จะตั้งเวทีของหมอลำนั่นเองครับสลับค่ำคืนของมื้ออื่นนะครับ ของคณะประท้วงศิลป์ครับขอบคุณหลายครับ